คือความพิถีพิถันละเอียดรอบคอบของป้าน้องนะคะ ก่อนที่ป้าน้องจะแต่งตัวไปไหนเนี่ยป้าน้องจะเตรียมชุดใส่หุ่น แล้วก็ลองถ่ายรูปดู ยืนดูก่อนว่ามันสวยหรือยัง มันเหมาะสมหรือยัง เวลาไปเที่ยวไกลๆเนี่ยนะคะป้าน้องก็จะเตรียมแล้วก็ถ่ายรูปไป แล้วเวลาจะแต่งเนี่ยป้าน้องก็จะดูว่าวันนี้ไปเนี่ยขึ้นรถลงเรือไหม ถ้าเผื่อปีนภูเขาเราก็ใส่กางเกง ถ้าเผื่อเดินพื้นธรรมดาไปธรรมดาเนี่ยเราก็ใส่กระโปรงค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ กับสิ่งที่เราต้องเจออยู่ค่ะ ฉะนั้นจะมีน้องๆเขาถามป้าน้องว่าทำไมป้าน้องเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยดูแต่งตัวไวๆแล้วก็ง่ายแล้วก็ชุดออกมาเนี่ยสวยทุกชุดเลยป้าน้องวางแผนไปค่ะ คือเราจะใส่เสื้อใส่กางเกงเนี่ยแล้วเรารู้เราดูตารางของทัวร์นะคะ ว่าวันนี้จะไปไหนขึ้นรถลงเรือหรือเปล่า ถ้าเผื่อขึ้นรถเนี่ยนะคะปีนภูเขาขึ้นรถแล้วก็ใส่กระโปรงได้ค่ะ ถ้าเผื่อลงปีนภูเขาเนี่ยเราก็ใส่กางเกง อากาศหนาวเราก็จะใส่ยังไง แล้ววันต่อไปเราจะเอาเสื้อกางเกงสับหว่างกันยังไง จะได้ไม่ขนเสื้อผ้าไปเยอะนะคะป้าน้องก็เวลาจะซื้อสูทซื้ออะไรป้าน้องก็จะซื้อเรียบๆค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะอันเนี้ยเขาจะโป๊ตรงหน้าอกป้าน้องก็เอาเสื้อเนี่ยค่ะเขาทำขายนะคะมันเป็นปกเสื้อหลอกอะค่ะมันก็ให้มันเข้ากันให้สภาพมันดูสวยงามนะคะเนี่ยค่ะคือการแต่งตัวแบบวางแผนไว้ล่วงหน้าค่ะน้องเขาไปเขานั่งเลือกเขานอนห้องเดียวกับป้าน้องเขานั่งเลือกป้าน้องแต่งตัวเสร็จแล้วเขาบอกพี่ทำไมพี่แต่งตัวไวจังเอ้าพี่ก็วางแผนมาจากเมืองไทยสิคะดูตารางทัวร์ว่าวันนี้เราจะไปไหนอากาศยังไงต้องขึ้นรถลงเรือไหมถ้าเผื่อปีนภูเขาหรือขึ้นที่สูงเราก็ใส่กางเกงถ้าเผื่อสบายสบายอย่างไปเมืองจีนนะคะอย่างเสื้อตัวเนี้ยเราก็ใส่ได้แต่เราเปลี่ยนเป็นกระโปรงค่ะเพราะว่าห้องน้ำที่เมืองจีนเนี่ยจะเข้ายากเขาจะเป็นหลุมนะคะเราก็ต้องดูเหตุการณ์ดูสถานที่เราเดินทางเนี่ยค่ะอาจารย์บอกให้ใส่กระโปรงเพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นเนี่ยมันสามารถจะ คุมส่วนข้างล่างของเราได้นะคะ ถ้าเผื่อเป็นกางเกงเนี่ยมันถอดยาก อันนี้คือเทคนิคของการแต่งตัวและการเลือกชุดในการเดินทางค่ะ อันนี้ป้าน้องก็ให้เคล็ดลับและความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมานะคะ ใครอยากได้ก็เอาไปปฏิบัติตามนะคะ มันจะสะดวกสบายค่ะ